โอ้ย ดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผม ChanNel Aison StarDoi นะครับ ตอนนี้นะครับก็ผมจะมาเอาผึ้งนะฮะ เดี๋ยวผึ้งที่ผมจะมาเอานะ เป็นผึ้งชนิดที่อยู่ในดินนะครับ ก็ผมจะมาเอาดูนะครับว่าข้างในจะมีน้ำผึ้งไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ลักษณะที่ผึ้งอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดดูนะครับ ข้างในมันจะมีเยอะไหมนะฮะ มันเป็นยังไงนะ ดูนะฮะ อันนี้เป็นรูนะครับ รูที่ผึ้งอยู่นะฮะ มันมีสองรูนะฮะ เดี๋ยวผมเองก็ใช้วิธี ที่ผมจะใช้วิธีที่เอายาเส้นบุหรี่นะฮะ ก็มาอย่างนี้เลยนะฮะ ผมเอามาอย่างนี้แล้วเป่าเข้าไปข้างในนะ เพื่อที่เราจะ เพื่อที่จะเอาง่ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ข้างในมันจะเยอะไหม ตอนนี้นะครับผมเองก็ใช้จุบแล้วนะฮะ เป็นบุหรี่นะ ข้างในมียาเส้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ข้างในตอนนี้ผมเองก็เป่าใส่เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองขุดดูนะฮะผมเองก็ไม่เคยเอามาก่อนนะครับขาแรกเลยนะครับ ผมเองก็เสียวๆหน่อยนะฮะผมเองไม่เคยเอานะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะข้างในว่ามันจะเยอะ มีไหมยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
โอ้รูใหญ่เลย
อุ้ย
เอาเยอะเลยครับ
โอ้ยเยอะ เยอะเลยนะดูนะครับ โอ้ อู้
เดี๋ยวจะเสียเลยครับ เก็บทรายครับเก็บทราย
เฮ้ยเอายังไงวะเนี่ย
วิธีการเอานะครับดูไว้เพื่อน ขั้นแรก กลัวด้วยครับโอ้โห โคตรเยอะ โอ้ยดูเสียงสิครับ เสียงน่ากลัว โอ้ย น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ยาวเลยครับโอ้โห
โอ้ย
เยอะเลย โอ้ย ตัวผึ้งโคตรเยอะ
โอ้ย ดูนะครับ โอ้
โอ้
เฮ้ย
ตัวผึ้งโคตรเยอะเลย ที่อยู่ค่อนข้างสวยนะครับ
ดูนะมันเป็นอย่างนี้เลยนะครั้งแรกเลยนะผมเองก็ใจเสียวๆหน่อยนะฮะ
โอ้ดูเสียงครับ ไม่ใช่ครับ มีหลายชั้นนะครับมัน
โอ้ไม่มีหลายชั้นเลยนะดูนะครับ
เป็นชั้นเลย
เอาดูข้างในหน่อย ว่ามันอยู่ยังไง
โอ้โหข้างในค่อนข้างมืดครับ
โอ้
น่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้โหเยอะเลยครับ
แล้วก็ปิดไว้ที่เดิมนะฮะเพื่อนปีหน้าเราจะเอามาจุดนี้ต่อนะครับ
ก็ สำเร็จนะครับภารกิจ ก็ได้เยอะอยู่
โอ้ย เยอะเลยนะดูนะคะแค่ จุดเดียวนะดูเดียวนะมันจะอยู่อย่างนี้เลยเดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะมันอยู่ ผึ้งมันเยอะมากเลยนะตัวแม่ จุดนี้นะ เยอะเลยนะดูนะฮะเต็มหมดเลยนะฮะดู ใบนี้ก็เยอะเลยนะดู
น้ำผึ้งก็เยอะนะครับ
โอ้ย อันนี้เป็นจุดที่มันมีน้ำผึ้งนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไข่นะตัวไข่อยู่ จุดนี้นะฮะ ว้าว โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยดีนะฮะผมเองก็ไม่เคยมา ไม่เคยเอามันก่อนนะครับผึ้งอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงนะที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ก็กดฝากไลค์กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจทางคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผม